คุณตาขุนพันธ์เนี่ยนะการจะออกไปจับโจรเนี่ยต้องดูดวงนะครับดูดวงตัวเองดูดวงลูกน้องดูดวงโจรด้วยผมฟังมาจากคําสัมภาษณ์ของคุณตาขุนพันธ์นะครับคือถ้าไม่ได้ยินจากปากขุนพันธ์เนี่ยผมก็คงไม่เชื่อนะครับเอาแวสดอตาแล้วเนี่ยไม่ใช่อยู่ยงคงกระพันอย่างเดียวนะท่านผู้ชมมันยิ่งกว่านั้นนะครับเขาจะเอากริชนั่นแหละครับแทงลงไปในลําคอนะฮะแทงลงไปเสร็จม้วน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 หมุนหมุนนะฮะม้วนลําไส้ม้วนหลอดอาหารเนี่ยขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นดึงออกมาครับ ถ้าโจรคนไหนเนี่ยปราบยากท่านปราบได้ข่าตายเนี่ยท่านตัดหัวมาฝังไว้ข้างบ้านเลยนะครับถือว่าแพ้กันแล้วยอมกันแล้วก็ต้องอยู่ใต้อานาตของข้าเกิดชาติหน้าจะได้ไม่ไปก่อกรรมทําเข็นที่ไหนอีกนะครับโอ้โหทําขนาดนี้สวัสดีครับขอต้อนรับทานผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกรพันธ์ออฟฟิเชีลนะครับช่องของผมนะครับก็จะมีเรื่องราวพันสารร้อยตำนานล้านความเชื่อ หากว่าท่านผู้ชมนะครับชอบช่องของผมนะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด s u b s c r i b e เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยและเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มของกระพันออฟฟิเชียลด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ EP นี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของบุคคลท่านหนึ่งครับแฟนคลับนะครับ FC ก็ขอกันมาเยอะเลยทีเดียวนะครับท่านเป็นตำรวจที่เรียกได้ว่าใจซื่อมือสะอาดเป็นมือปราบจอมขมังเวทนะครับว่ากันว่านะครับเรื่องราวชีวิตของท่านนั้น เป็นแบบอย่างให้กับข้าราชการทั่วประเทศนะครับในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตและมั่นคงซื่อตรงต่อหน้าที่รวมทั้งความกล้าหาญในการปฏิบัติหน้าที่นะครับเอาละครับผมพูดถึงขุนพันธุรักษ์ราชเดชครับแน่นอนครับถ้าเอ่ยชื่อขุนพันนะครับหลายๆท่านคงจะนึกถึงภาพของนายตำรวจที่มีหนวดเป็นเอกลักษณ์นะครับนั่นก็คือขุนพันหนวดเขี้ยวนะฮะแบบนี้นะฮะแต่ผมขออนุญาต เรียกท่านว่าคุณตาคุณพันธ์ก็แล้วกันนะครับท่านเป็นคนใต้เหมือนกับผมนะครับผมจึงศรัทธาท่านมากนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ารายการของผมนั้นก็มีโอกาสได้ทําเรื่องราวเกี่ยวกับคุณตาคุณพันธ์ว่าอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับคุณพันธรักษเดชนั้นมีฉายาอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือขุนพันธ์ดาบแดงนะครับฉายานี้ได้มาอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับท่านเป็นคนใต้นะครับเกิดที่พรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ท่านเป็นชายร่างเล็กนะครับมีความสูงประมาณ160กว่าเซนติเมตรเท่านั้นเองแต่หัวใจนี่โอ้โหบอกท่านผู้ชมเลยครับว่าไม่มีนักเลงหัวไม้หรือว่าโจรน,นะฮะเสือโหดที่ไหนจะสามารถมาข่มท่านได้เลยนะครับเรื่องวิชาอาคมก็โอ้โหสุดยอดนะครับนั่นจึงเป็นที่มาของฉาย,ยาขุนพันมือปราบจอมขมังเวทนะครับว่ากันว่าวิชาอาคมของท่านนี่สุดยอดนะครับท่านเป็นสิทธิ์สำนักเขาอ้อครับถ้าท่านผู้ชมไม่รู้จักนะครับสำนักเขาอ้อที่จังหวัดพัทธลุงเนี่ย เป็นสำนักด้านสายเวทที่มีมายาวนานเกือบพันปีแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเกจิชื่อดังต่างๆนะครับสายใต้เนี่ยล้วนเป็นลูกศิษย์เขาอ้อแทบทั้งนั้นนะครับและนอกจากขุนพันธ์นะครับเสือที่ขุนพันธ์ไปปราบเนี่ยกลูกศิษย์สำนักเขาอ้อก็มากมายครับท่านก็เลยทําการปราบด้วยความยากลําบากครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับว่ามีใครบ้างและทําอย่างไร เอาละครับเรามาเริ่มต้นเรื่องราวของขุนพันธ์มือปราบจอมกังังเวทนะครับขุนพันธ์ท่านเริ่มเรียนหนังสือที่ภาคใต้นะครับหลังจากนั้นก็ย้ายมาเรียนที่กรุงเทพที่วัดราชาธิวาสนะครับโดยที่จเจ้าอาวาสวัดราชานะครับก็อยากให้ท่านเป็นหมอเนื่องจากคุณตาขุนพันธ์เนี่ยท่านเป็นคนที่เรียนเก่งนะครับเรียนดีแต่ท่านน่ยชอบกีฬามากๆท่านเล่นกีฬาทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นมวยยูโด ยิมนาสติกโอ้โหทันสมัยมากนะครับท่านเล่นจนได้เหรียญมากมายนะครับเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงเนี่ยมากมายเลยเก็บไว้เต็มห้องเลยเจ้าวาดอยากให้ท่านเป็นหมอครับแต่เพราะอะไรท่านถึงได้มาเป็นตำรวจทราบไหมครับท่านถูกขโมยของครับของที่ท่านเก็บไว้ในห้องนะครับในกุฏิที่ท่านพักอาศัยอยู่ที่วัดอนะ่ะหายครับเหรียญกีฬาของท่านนะครับที่เป็นเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงอะไรต่างๆเนี่ยหายไปครับท่านก็เลยคิดในใจว่าโอ้โห ใครมาขโมยเราไปเนี่ยก็เลยมีความตั้งใจว่าจะเป็นตำรวจจับโจรให้ได้ครับหลังจากนั้นท่านก็เลยตั้งหน้าตั้งตาเพื่อที่จะเป็นตำรวจครับและในปี2468ท่านก็ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนในร้อยตำรวจห้วยจระเข้ครับแล้วพจบมาท่านก็เป็นตำรวจครับหลังจากจบจากโรงเรียนในร้อยห้วยจระเข้ท่านก็มารับราชการที่บ้านเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นในร้อยทําการอยู่ได้แป๊บหนึ่งหลังจากนั้นท่านก็ถูกย้ายไปที่พัทลุงครับ และที่เมืองพัทลุงนี้เองนะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของมือปราบจอมขม,มังเวทครับเพราะอะไรท่านผู้ชมทราบไหมครับ mm. เพราะสำนักเขาอ้อสำนักไสยเวทชื่อดังที่สุดของภาคใต้ก็อยู่ที่นั่นครับและที่พัทลุงเนี่ยโอ้โหว่ากันว่าในสมัยก่อนเนี่ยมีทั้งเสือร้ายนะครับเป็นชุมนักเลงชุมเสืออยู่ตรงนั้นเยอะมากนะครับโจรในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ปล้นวัวปล้นควายปล้นชาวบ้านปล้นเศรษฐีอะไรแบบนี้นะครับแล้วว่ากันว่าโจรที่พัทลุงเนี่ย ก็มีวิชาอาคมมีสายเวชเช่นเดียวกันท่านก็เลยต้องไปเรียนสายเวทที่สำนักเขาอ้อครับและท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าขุนพันธ์เนี่ยสายยาจอมขมังเวทเนี่ยไม่ได้มาง่ายๆนะครับเพราะท่านเป็นจอมขมังเวทจริงๆครับลูกชายท่านเนี่ยคุณอารรณัสันพันธร,รักษ์ราชเดชเนี่ยก็เล่าให้ผมฟังว่าคุณตาขุนพันธ์เนี่ยนะการจะออกไปจับโจรเนี่ยต้องดูดวงนะครับดูดวงตัวเองดูดวงลูกน้องดูดวงโจรด้วยครับ ต้องอาศัยวิชาโหราศาสตร์นะครับถ้าลูกน้องคนไหนอยู่ในช่วงที่ดวงไม่ดีดวงตกเนี่ยท่านไม่เอาไปนะครับเผื่อโดนยิงตายนะฮะดวงท่านก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านจะต้องอยู่ในช่วงเวลาที่ดวงท่านดีดวงโจรก็ต้องไม่ดีครับจะได้มีโอกาสชนะครับและความเป็นจอมอาคมของท่านเนี่ยคุณอาณาสันเนี่ยก็เล่าให้ผมฟังมากมายเลยนะครับทั้งเรื่องราวของการตัดหัวโจรฮนะถ้าโจรคนไหนเนี่ยปราบยากแล้วก็หัวดื้อสุดๆเลยเนี่ย ท่านปราบได้ข้าตายเนี่ยท่านตัดหัวมาฝังไว้ข้างบ้านเลยนะครับโอ้โหทําขนาดนี้นะครับท่านบอกว่าโจรพวกนี้จะได้ไม่มีสมองนะครับจะได้โง่และอีกอย่างหนึ่งสําหรับจอมคาถาอาคมผมเชื่อเหลือเกินว่าเอาหัวมาฝังไว้ข้างบ้านเนี่ยก็เพื่อสะกดวิญญาณฮนะถือว่าแพ้กันแล้วยอมกันแล้วก็ต้องอยู่ใต้อานาจของข้าเกิดชาติหน้าจะได้ไม่ไปก่อกรรมทําเข็นที่ไหนอีกนะครับก่อนขึ้นบ้านใครนะครับถ้าบ้านโจรที่มีคาถาอาคมเนี่ย ท่านจะหยิบดินนะฮะหน้าบ้านนะครับมาเป่าไร้มนคาถานะครับไร้มนคาถาบริกรรมคาถาเสร็จโยนข้ามหลังคาบ้านไปฮะภาษาใต้เขาเรียกว่าปลองครับนั่นหมายความว่าจะทําให้คาถาอาคมของโจรที่อยู่ในบ้านนั้นอ่ะมันเสื่อมลงครับนี่คือวิธีการของท่านนะครับเอาละครับพอท่านมาอยู่ที่พัทลุงท่านก็มีโอกาสได้ปราบเสือคนแรกนั่นก็คือเสือกลับคําทองครับ เสือกลับคําทองเนี่ยว่ากันว่าเป็นรุ่นพี่ที่เขาอ้อนะครับนั่นหมายความว่าเสือกลับนั้นมีวิชาอาคมสูงไม่แพ้ขุนพันธ์นะครับคุณตาขุนพันธ์บอกว่าเสือกลับเนี่ยหายตัวได้นะครับไล่ยิงกันไล่สู้กันเนี่ยอยู่ๆหายตัวหายไปหาไม่เจอขุนพันธ์ก็หายเสือกลับก็หายสู้กันหลายครั้งนะครับท่านผู้ชมครับแต่สุดท้ายก็จับตัวกันไม่ได้ยิงกันไม่โดน และเสือกลับเนี่ยเป็นเสือที่มีความสําคัญในชีวิตของขุนพันธ์มากๆคนหนึ่งเพราะเป็นคนที่ทําให้ขุนพันธ์เนี่ยต้องไว้หนวดตลอดชีวิตครับเพราะอะไรทราบไหมครับเพราะว่าขุนพันธ์เนี่ยได้สาบานเอาไว้ว่าถ้าไม่สามารถจับตัวเสือกลับได้เนี่ยจะไม่โกนหนวดตลอดชีวิตครับแล้วท่านก็รักษาคําพูดครับเพราะว่าท่านจับเสือกลับไม่ได้นะครับเสือกลับหนีครับหนีไปอยู่ที่อื่นครับแล้วในฐานะรุ่นพี่เขาอ้อขุนพันธ์ก็ไม่ตามครับ เพราะการหนีไปนั้นสําหรับนักเลงเนี่ยคือคือหนีคือยอมแพ้แล้วมึงแพ้กูแล้วไม่เป็นไรกูไม่ตามแต่คําพูดที่เคยเอ่ยปากไว้ขุนพันก็ต้องรักษาสัตว์ของตัวเองฮะนั่นก็คือหลังจากนั้นเนี่ยขุนพันก็ไว้หนวดตลอดชีวิตเลยครับแล้วก็เป็นความจริงครับท่านก็ไว้อย่างนั้นเรื่อยมาจนเป็นเอกลักษณ์ประจําตัวท่านแล้วก็เป็นสัญ,ญลักษณ์ของท่านเลยก็คือขุนพันต้องมีหนวดเขี้ยวครับหลุงกลับคาตรองเป็นเป็นผู้ร้ายที่พัทลุง บางคนรับราชการห้าปีหกปีไม่เคยเห็นลุงกลับออกไปจับก็มองไม่เห็นแต่พ่อผมนี่ไปเรียนจนถามอาจารย์ว่าวิชาขนาดนี้นี่พอจับลุงกลับได้ไหมอาจารย์ก็บอกว่าจับได้แล้วก็ออกไปจับจับไม่ได้นะลุงกลับถามว่าพ่อผมมองเห็นไหมมองเห็นยิงลุงกลับถูกไหมถูกแต่ไม่เข้าหลน่นลงมาก็หายเลย จับไม่ได้ลุงกลับก็หนีนะหนีข้ามไปข้ามเขาพระผ้าไปอยู่จังหวัดรังมันก็อยู่นอกเขตจังหวัดพัทลุงพ่อผมก็ไม่ได้ตามหลังจากนั้นขุนพันธ์ก็มาปราบเสืออีกคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆกนั่นก็คือเสือสังครับเสือสังเนยว่ากันว่าเป็นชายที่มีรูปร่างสูงใหญ่มากน่าจะประมาณ185เซนติเมตรซึ่งขุนพันธ์เนี่ยก็ร้อยกว่าเองนะครับและแน่นอนว่าเสือแห่งพัทลุงเกือบทุกคนเนี่ยก็ต้องมีวิชาอาคมครับ ท่านผู้ชมครับคนสมัยก่อนจะเป็นเสือเนี่ยต้องมีวิชาอาคมนะครับถ้าไม่มีวิชาอาคมเนี่ยอยู่ไม่ได้ครับเพราะการที่คุณจะก้าวขึ้นมาเป็นโจรหมายเลขต้นๆของชุมนุมเสือเนี่ยคุณก็ต้องมีวิชาอาคมคุณต้องเก่งกว่าเขานะครับต้องมีศักยันต้องมีคาถาอาคมต้องมีความกล้าหาญเสือสังเป็นแบบนั้นครับเช่นเดียวกันครับขุนพันบอกเลยว่าเสือสังเนี่ยเนื่องจากเป็นเสือที่มีวิชาอาคมยิงก็ไม่โดนฟันก็ไม่เข้าเนี่ยต้องถึงตัวครับถึงตัวหมายความว่ายังไง ก็ <aría> หมายความว่าต้องถึงตัวกอดรัดฟัดเวียงกันแบบนั <ißt> ้นนะครับขุนพันเล่าให้ฟังว่าเวลาถึงเนื้อถึงตัวกอดรัดฟัดเวียงกันเนี่ยนะครับมีดเนี่ยเชือดคอกันไปเชือดคอกันมานะผัดกันเชือดนะท่านผู้ชมผัดกันเชือดแบบเนี้ยเชือดจนคุณตาขุนพันบอกว่าโอ้โหแสบไปหมดเลยที่คอเนี่ยนั่นหมายความว่าท่านเหนียวไม่เข้านะครับเอาแล้วจะเป็นอย่างไรไม่ทราบฮะแต่ขุนพันเนี่ยมีวิชามวยครับเก่งมากฮะก็กอดรัดฟัดเวียงปล้ำกันนะครับ ปล้ำกันเนี่ยกลิ้งไปกลิ้งมาเห็นบอกว่าโอ้โหหลายสิบเมตรเป็นร้อยเมตรนะครับอันนี้ท่านผู้ชมอย่าหาว่าผมทะลึ่งทะเลนนะครับผมฟังมาจากคําสัมภาษณ์ของคุณตาขุนพันธ์นะครับท่านพูดเองนะครับในการบันทึกเทปนะฮะรายการรายการหนึ่งซึ่งนานมากแล้วนานมากนะฮะซึ่งท่านในตอนนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชรามากนะครับท่านก็พูดแบบติดตลกด้วยความที่ท่านเป็นคนน่ารักนะครับท่านเล่าไปก็หัวเราะไปนะครับท่านก็พูดเป็นสำเนียงกึ่งๆึงใต้แต่โชคดีครับที่ผมเนี่ย เป็นเด็กใต้นะครับผมก็ฟังรู้เรื่องแล้วผมผมเข้าใจอย่างทองแท้เลยท่านก็บอกว่าจุดตายของผู้ชายมันอยู่ที่ไหนโทษนะฮะท่านบอกว่ามันอยู่ที่ไขครับก็คืออยู่ที่ลูกอันทะนั่นนะครับเสือสังแพ้เพราะจุดนี้จับเสือสังผมผมเคยถามคุณพ่อว่ายากไหมพ่อบอกว่ายากเพราะตัวเขาสูงนะสูงตั้งร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบห้าพ่อผมสูงร้อยหสบห้า ว่าจะจับได้ต้องใช้วิชามวยนะพ่อผมล็อกคอติดเขาพาลากไปบนคันนานี่ประมาณสองสามวิ่งนาแล้วนึกขึ้นมาได้ก็เอาเท้าเกี่ยวขาล้มล้มก็เชือดคอกันเขาก็ดึงมีดนะเชือดคอพ่อผมพ่อผมก็ใช้เท้านะใช้หัวแม่เท้าเนี่ยล้วงเข้ามาในกางเกงไปหนีบหนีบลูกไข่ แล้วก็ดึงมีดขึ้นมาแทงนั่นแหละถึงจะจับได้คือถ้าไม่ได้ยินจากปากขุนพันเนี่ยผมก็คงไม่เชื่อนะครับแต่ท่านบอกว่ามันกอดรัดฟัดเหวียงมันปล้ำกันนะเสือสังกัดท่านตรงนี้นะท่านกัดเสือสังตรงนี้กัดกันไปกัดกันมาเนื้อหลุดฉีกขาดนะครับแต่มายอมตรงที่ใช้เท้านะฮะใช้อุ้งนิ้วเท้าเนี่ยบีบไปที่ลูกอันทะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมลองนึกดูว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นได้เนี่ยมันจะชุนลมุนขนาดไหน ท่านสู้กันขนาดไหนนะแล้วใจท่านนี่ขนาดไหนตัวท่านเล็กนิดเดียวนะท่านสู้กับคนแบบร้อยแปดสิบห้าเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมาดาสุดยอดนะครับนักเลงตัวจริงเนะี่ยหลังจากนั้นท่านก็ปราบอีกหลายเสือเรื่อยมานะครับแต่ผมก็จะข้ามมาถึงเสือเมืองครับเสือคนนี้นะครับมีเรื่องราวน่าสนใจแล้วก็ต้องถูกบันทึกเป็นเรื่องราวของขุนพันธรักษ์ราชเดชนะครับเพราะว่าเสือเมืองเนี่ยหลังจากได้รับพระราชทานอภัยโทษจากรัชกาลที่7นะครับ เสือเมืองเนี่ยโอ้โหมีความโหดมากล้นฆ่าคนมามากมายนะครับเราก็ไร้ความปราณีเลยคือับปล้นแล้วก็ต้องฆ่านะครับเสือเมืองนั้นเป็นเสือที่มีความเหี้ยมโหดมากแต่สุดท้ายแล้วขุนพันธ์ก็ปราบลงได้สําเร็จนะครับและหลังจากที่ปราบเสือเมืองสําเร็จนี่แหละครับขุนพันธ์ก็ได้เลื่อนยศเป็นร้อยตรีแล้วก็เริ่มมีชื่อเสียงนะครับและจากการปราบเสือเมืองสําเร็จก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นท่านขุนครับ ซึ่งการเป็นขุนพันธรักษ์ราชเดชของกุนตาขุนพันธนั้นเป็นขุนคนสุดท้ายของประเทศไทยนะครับหลังจากขุนพันแล้วประเทศไทยก็ไม่มีการแต่งตั้งขุนอีกเลยครับหลังจากปราบเสือเมืองเสร็จนะครับชื่อเสียงของขุนพันธรักษ์ราชเดชก็เริ่มโด่งดังมีชื่อเสียงไปทั่วประเทศนะครับ กรมตารวจก็จะเป็นที่รู้กันนะครับว่าถ้าหากว่ามีเสือที่ไหนที่ไม่สามารถปราบปรามได้หรือว่ามีวิชาอาคมหรือมีความสามารถเก่งกล้าสามารถไม่สามารถสืบตามจับตัวได้ก็จะส่งขุนพันไปปราบขุนพันจรักราชเดชก็เลยมีหน้าที่ไปตามล่าอาวัยศดอตาและครับซึ่งอวัยศดอตาและนี่เป็นโจรน,นะนับถือศาสนาอิสลามซึ่งว่ากันว่าเป็นคนที่มีวิชาอาคมของของลังนี่โอโ้โหสุดยอดครับ เอวาวสดตาละจะเป็นตัวละครสําคัญไม่ว่าจะเป็นในภาพย <Never> นตร์ในละครหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะเรื่องราวของแอวร์สดาลตาละนั้นคุณอาณสนันซึ่งเป็นลูกชายของคุณพันธ์เล่าให้ผมฟังอย่างน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับแวร์สดอตาละเนี่ยไม่ใช่อยู่ยงคงกระพันอย่างเดียวนะท่านผู้ชมมันยิ่งกว่านั้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าเขาทําอย่างไรแวร์สดอตาละเนี่ยมีอาวุธเป็นกริดนะครับเป็นกริดและถ้าเกิดว่าใครขัดขืนหรือหักหลังเขาวิธีที่เขาจะฆ่าเหยือ่อเขาทำยังไงทราบไหมครับท่านผู้ชม เขาจะเอากรดนั่นแหละครับแทงลงไปในลําคอนะฮะแทงลงไปในลําคอแบบนี้แทงลงไปเสร็จม้วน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 หมุนหมุนนะฮะเพื่อให้กรดเนี่ยม้วนลําไส้ม้วนหลอดอาหารเนี่ยขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นดึงออกมานะครับเรียกว่าเหยื่อของเขาเนี่ยจะต้องตายอย่างทรมานแล้วก็หน้าอานาถมากๆนะครับนี่คือความโหดเคี่ยมของอเวสดอตาละครับแล้วก็ร่ำลือกันว่าความเหนือชั้นของเขาเนี่ยคืออะไรทราบไหมครับบางวันเนี่ยเขาไปนั่งกลางตลาดเนี่ยไปนั่งกลางร่มนะครับ นั่งยองๆให้ลูกน้องยิงเขาครับยิงโช์ฮะให้ลูกน้องกอาปืนย <c oughs> <t> ิงนะครับเพื <visuals> <c oughs> ่อที่จะแสดงอภินิหาให้คนเห็นว่าเขามีอาคมขลังขนาดไหนยิงไม่โดนนะยิงไม่เข้าถึงขนาดที่ว่าจับได้เนี่ยลูกกระสุนที่ขุนพันยิงเข้าไปเนี่ยซึ่งไม่ใช่กระสุนธรรมดานะครับเป็นกระสุนอาคมนะครับคือที่หัวกระสุนเนี่ยจะมีการจานอักขระเลขยันอะไรต่างๆยิงเอาแวสดรตาแล้วเนี่ยยิงไปแล้วเนี่ย เอาเวสด o ตาแล้วเนี่ยคายออกมาทั้งปากนะครับคายลูกกระสุนออกมาทั้งปากนะครับโอ้โหเรื่องราวของเขาเนี่ยมันมันน่าเหลือเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับนั่นก็คือเรื่องเล่าของแหวส d o ตา e แล้วแต่สุดท้ายแล้วขุนพันธ์ก็บอกว่าคนที่มีคาถาอาคมแบบเนี้มันจะต้องเข้าให้ถึงตัวครับก็เหมือนเดิมครับเข้าไปถึงตัวแล้วก็ใช้วิชามวยปราบแหวสยส t t ตาและได้เช่นเดียวกันอวสย o t t ลงจากภูเขา พ่อผมซุ่มอยู่ริมริมเหวอะ่ะได้ยินเสียงกระรอกทักมานะครับก็เป็นที่รู้กันว่าไม่สัตว์ก็คนเดินมาพอได้จังหวะนีนัดกันแล้วว่าให้พ่อผมยิงก่อนมันมีตำรวจมือเร็วอยู่คนหนึง่งแล้วตำรวจมือมือเร็วคนนั้นหลยยิงได้ก่อนด้วยความที่ดินปืนมันชื้นใช่ไหมแต่มันดังชุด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 ูช้ได,ด,ดเลยวิง่งแล้วมันบังเอิญวิ่งมาทางพ่อผมไง แกก็โดดกอดคอติดนะกระโดดกอดคอแล้วก็ลากกันไปลงไปไปีนเขาพ่อผมบอกว่าไปเป็น5 600้าหกรเมตรพ่อผมก็ไม่ปล่อยและดวงที่มันจะได้อาวัยดอคือพ่อผมนี่รัดคอโดนอวัยาดอพอดีไงก็ใช้วิชามวยีกันนะครับพอลม้มลงพ่อผมก็ใช้ศอกคู่ศอกลงแล้วก็เข่าอัดท้องรัดคอตำรวจก็มาช่วย แล้วก็ไม่กล้าใส่โซ่ใส่ตรวนนะใช้ผ้าขาวมา้าผ้าขาวม้านั้นก่อนจะมัดก็ลงคาถาอาคมลงเลขลงยันของเขาตอนมัดก็ต้องว่าคาถาเอาขึ้นไปบนสถานีตำรวจก็ไม่กล้าปล่อยอีกเข้าไปในคุกคือรู้ว่าเขาแหกห้งองขังนะเขามีวิชาอาคมก็ให้ตำรวจป้อนเข้าแล้วมันเผลอยังไงไม่ทราบนะพวกของเขาเองเนี่ยสงสัยมาใส่ยาพิษให้กินตายครับหลังจากนั้นนะครับ ชื่อเสียงของคุณพันธ์ก็ดังกระชอนไปทั่วประเทศเลยดังมากเลยนะครับและท่านก็ได้รับคําสั่งให้มาประจําอยู่ที่ภาคกลางครับกรมตารวจในขนาดนั้นนะครับก็ตั้งหน่วยพิเศษขึ้นมาก็คือกองปราบเสือร้ายภาคกลางครับซึ่งในขณะนั้นนะครับในแถบภาคกลางก็จะมีเสือชุกชุมมากเลย ซึ่งก็จะเป็นยุคของเสือปล้นต่างๆนะครับที่ท่านผู้ชมเคยได้ยินชื่อนะครับเสือใบเสือฝ้ายเสือมเหศวรอะไรต่างๆนานาในแถบภาคกลางลุ่มแม่น้านําเจ้าพระยาตอนล่างเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะครับท่านถูกส่งมาอยู่ที่พิจิตรครับและที่พิจิตรแห่งนี้เองนะครับที่ขุนพันธรักษ์ราชเดชก็ได้รับฉายาเพิ่มอีกหนึ่งฉายาครับนั่นก็คือขุนพันดาบแดงครับมาได้ยังไงเดี๋ยวฟังครับ พอท่านมาอยู่พิจิตเนี่ยนะครับท่านก็มาเจอกับคนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าหลวงกล้ากลางนารงครับท่านหลวงกล้ากลางน,านารงเนี่ยท่านก็สืบเชื้อสายมาจากพระยาพิชัยดาบหักนะครับจากเมืองพิชัยนะครับท่านก็เป็นข้าราชการอยู่ที่พิจิตนะครับซึ่งพอขุนพันทราบว่าหลวงกล้ากลางน,าน,านารงเนี่ยนะฮะเป็นลูกหลานของพระยาพิชัยดาผักท่านก็แวะเวียนไปหาอยู่เสมอนะครับเพื่อพูดคุยกันตามภาษานะครับท่านก็ให้ความเคารพหลวงกล้ากลางนรงเป็นอย่างมากนะครับอันนี้ผมฟังนะครับคำสัมภาษณ์ของ คุณตาคุณพันนะครับจากการบันทึกเทปนะครับของรายการรายการหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับซึ่งตอนนั้นท่านก็ยังสุขภาพดีนะครับแล้วก็ยังเล่าได้อย่างสนุกสนานเลยผมดูแล้วท่านเป็นคนอารมณ์ดีจังเลยนะครับท่านเป็นคนอารมณ์ดีมากๆท่านเป็นคนแก่ที่ดูใจดีนะครับแล้วก็เล่าเรื่องราวได้อย่างสนุกสนานในเรื่องราวของหลวงกล้ากลางนารงเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟังอย่างสนุกสนานเลยว่าท่านก็ไปทุกวันนะครับท่านก็ไปบอกว่าออขอเรียกคุณพ่อได้ไหม ท่านไม่มีวาสนาได้เกิดเป็นลูกหลานของพระยาพิชัยดาบหักนะถ้าโอ้มีวาส,สนาเนี่ยอยากเกิดเป็นลูกหลวงกล้าจังเลยนะครับท่านก็ปากหวานนะครับน่ารักนะครับวันดีคืนดีหลวงกล้ากลางนารงท่านก็พูดถึงว่าท่านมีดาบของพระยาพิชัยดาบหักนะท่านก็บอกท่านอยากเห็นจังเลยถ้าวันใดวันหนึ่งนั้นกลับไปบ้านนะครับแล้วก็อย่าลืมเอาดาบมาด้วยนะท่านอยากเห็นอะไรอย่างน,นี้ครับพอวันหนึ่งนะครับหลวงกล้ากลางนารงก็นําดาบของพระยาพิชัยดาบหักเล่มนั้นนะครับมาด้วยซึ่งเป็นดาบโบราณนะครับสวยงามมากนะครับ คุณตาคุณพันนี่ก็เห็นแล้วก็คงแบบโอ้โหอยากได้นะครับก็เหมือนเล้านะครับก็คงเห็นแบบวัตถุมงคลนะของมีค่าในอดีตซึ่งไม่ใช่ของคนธรรมดาด้วยเป็นของพยาพิชัยดาบผักอย่างนี้นะโอ้โหบุคคลในตำนานหารเสือพระเจ้าตากนะครับก็โอ้ท่านก็อยากได้มากนะครับท่านก็บอกว่าท่านก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่ตอนนั้นก็เรียกพ่อแล้วนะครับก็เลยไปล่อมนะครับพอหลวงกล้ากลางนรงนะฮะนำดาบมาท่านบอกว่า ท่านก็ขออนุญาตนะครับหลวงกล้ากังนรงนะบอกว่าท่านขออนุญาตเอาดาบออกจากฝักนะยพอเอาดาบออกมาจากฝักได้นะท่านทาไงทราบไหมครับท่านรําดาบครับขุนพันธ์ท่านรําดาบเลยแล้วท่านโอ้โหวิชากระบี่กระบองเก่งมากท่านรําดาบสวยงามโอ้โหหลวงกล้าท่านูชอบใจใหญ่เลยนะครับชอบใจใหญ่เลยท่านก็เลยเอ่ยปากขอครับเอ่ยปากขอดาบของพระยาพิชัยดาบหักเล่มนั้นนะครับหลวงกล้าท่านยกให้เลยครับด้วยความใจดีนะครับแล้วก็คงเห็นว่าท่านขุนพันธ์ก็คงอยากได้มากนะครับ แล้วหลังจากนั้นพอได้ดาบเล่มนั้นมานะฮะด้วยความที่ท่านรักของมากนะฮะคุณอาณาสันซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยเ็เล่าให้ฟังว่าท่านก็เลยเอาผ้าแดงเนี่ยมาพันทับดาบครับจริงๆดาบไม่ได้แดงนะฮะท่านเอาผ้าแดงเนี่ยพันทับดาบเพราะกลัวว่าดาบของพระยาพิชัยดาบหักเนี่ยจะเสียหายแล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าหลังจากได้ดาบนั้นมาเวลาท่านไปปราบโจนที่ไหนเนี่ยท่านสะพายดาบแดงนั้นไปด้วยครับจึงเป็นที่มาของฉายาว่าขุนพันดาบแดงครับ อันนี้เป็นดาบของพญาพิชัยนะครับคุณพ่อผมได้มาเมื่อยศพันตำรวจตรีกรมตำรวจมีคำสั่งย้ายให้ไปปราบเสือโน้มคือเสือสุพรรณทั้งหมดนะครับแล้วก็ได้ไปรู้จักกับหลวงก้ากลางนาลงซึ่งเป็นหลานของพญาพิชัยไปสนิทกันแล้วก็ขอท่านท่านก็ให้มานะครับ คุณพ่อผมจะทํภาภัยไว้ด้านหลังเพื่อเป็นเครื่องรางเป็นสิริมงคลในการปราบผู้ร้ายจริงๆแล้วนี่จะใช้ผ้าแดงพันหมดนะฮะพันรอบเพราะคุณพ่อเป็นคนที่รักของนะแล้วก็ถือว่าเป็นของโบราณสมควรจะเก็บไว้เขาเลยให้ว่าให้ชื่อให้สมญานามว่าคุณพันดาดแดง ซึ่งผมก็เชื่อเหลือเกินว่าในใจลึกๆของท่านนะครับก็คงคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยโอ้โหเป็นวัตถุมงคลที่ล้ำค่ายิ่งกว่าสิ่งใดนะท่านก็พกติดตัวไปเหมือนห้อยพระครับไม่เคยใช้ดาบแดงนี้ไปทําร้ายศัตรูหรือว่าฆ่าใครฟันใครเลยนะครับพกติดตัวเฉยๆครับขุนพันธ์ท่านก็เล่าแบบน่ารักสนุกสนานมากนะครับว่าสพายไปแอคอย่างนั้นนะไม่ได้ไปฟันใครเลยนะครับไม่ได้เคยไปฆ่าใครเลยนะครับแล้วท่านผู้ชมต้องนึกนะครับว่าดาบไม่ใช่เบานะ หนักนะครับแล้วแบกเข้าป่าเข้าดงไปสืบไปปราบโจนเนี่ยนะท่านผู้ชมนึกดูว่ามันมันมันไม่ธรรมดานะมันโอ้โหมันตะกุกตะกัดนะท่านผู้ชมนั้นไหนจะปืนไหนจะอาวุธอื่นนะฮะก็ท่านรักมากนะฮะดาบนี้จนถึงทุกวันนี้นะคุณอาณสันก็เก็บไว้แล้วก็เอามาให้เราดูนะครับหลังจากรับราชการที่พิจิตรนะครับท่านก็ถูกส่งตัวมาเป็นผู้กับเมืองชัยนาทนะครับซึ่งเมืองชัยนาทนี้ก็มีเขตแดนติดต่อกับเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งเมืองสุพรรณบุรีนี้แน่นอนว่าเป็นแหล่งชุมเสือโดยเฉพาะเสือชื่อดังที่มีชื่อว่าเสือฝ้ายครับเสือฝ้ายเนี่ยเป็นเสือที่เรียกได้ว่ามีอิทธิพลมากนะครับแล้วก็มีเงินมากเลยทีเดียวเพราะว่ากันว่าเสือฝ้ายเนี่ยก็จะเก็บสวยเก็บค่าคุ้มครองจากพวกพ่อค้าพวกชาวเรือต่างๆที่เดินทางผ่านไปมาบริเวณนั้นนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีเงินนะครับในบันทึกเนี่ยเล่ากันว่าเสือฝ้ายเนี่ยเสนอเงินให้ขุนพันธุ์มากถึง2 0 0 0 0บาทนะครับในสมัยนั้น เสนอให้เพราะอะไรรู้ไหมครับเสนอให้เนี่ยเพราะไม่ต้องการให้ขุนพันมายุ่งกับเมืองสุพรรณครับก็คือติดสินบนเจ้าหน้าที่นะครับว่าอย่ามายุ่งกับเมืองสุพรรณเลยเพราะรู้นะครับว่าขุนพันเป็นมือปราบที่เก่งมากๆครับแต่ขุนพันก็ไม่รับนะครับและตอนที่มาอยู่ชายหน้านั้นขุนพันก็ใช้วิธีปราบเสือด้วยวิธีการที่ไม่เหมือนใครนะครับในสมัยก่อนนั่นก็คือท่านจะใช้วิธีเจรจาก่อนนะครับเจรจาให้เสือต่างๆนั้นเข้ามามอบตัวครับ ก็กำหนดเวลาให้แหละครับให้เข้ามามอบตัวภายใน7วันถ้าไม่มาหลังจากนั้นตามล่าก็ต้องฆ่ากันนะครับเสือส่วนใหญ่ก็ยอมนะครับก็มีบางส่วนที่ยอมบางส่วนที่ไม่ยอมท่านก็ไปตามฆ่าเลยนะครับส่วนเสือฝ้ายเนี่ยมีจุดจบยังไงท่านผู้ชมทราบไหมครับเสือฝ้ายเนี่ยสุดท้ายแล้วทีหลังเนี่ยหักหลังเสือด้วยกันครับเพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นที่ต้องการของกรมตำรวจมากๆนะครับก็เลยกลับลําเลยฮนะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการตามจับเสือร้ายต่างๆครับ ซึ่งในส่วนของเสือฝ้ายเนี่ยขุนพันธ์ไม่ได้เป็นคนเจรจานะครับจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกคนหนึ่งเป็นตัวละครที่สําคัญอีกคนหนึ่งที่จับเสือฝ้ายนั่นก็คือผู้กองยอดยิ่งครับในบันทึกบอกว่าผู้กองยอดยิ่งเนี่ยหลังจากที่เสือฝ้ายให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการปราบเสือต่างๆได้มากมายแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยผู้กองยอดยิ่งก็เหมือนจะออกอุบายนะครับนั่นก็คือบอกเสือฝ้ายว่ามีผู้ใหญ่คนหนึ่งอยากจะพกตัวแต่สุดท้ายแล้วก็พาเสือฝ้ายเนี่ยไปกําจัดครับ จะด้วยวิธีการใดเนี่ยเราไม่ทราบได้นะครับหลายๆบันทึกก็บอกว่าเสือฝ้ายเนี่ยด้วยความที่มีวิชาอาคมแก่กล้ามากก็ไม่สามารถฆ่าด้วยมีดหรือปืนได้นะครับก็อาจจะต้องเสียชีวิตอย่างทรมานก็คือถูกทุบหรือเอาไม้เสียบทวารอะไรประมาณนี้นะครับตามวิธีที่เขาใช้สังหารเสือที่มีอาคมยิงไม่เข้าหนังเหนียวโคงกระพันชาตรีสุดท้ายก็ว่ากันว่าเสือฝ้ายเนี่ยก็เสียชีวิตลงที่ป่าช้าแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทองครับซึ่งเสือหลายๆท่านนะครับบางคนก็ยอมมอบตัว ติดคุกนะครับหลังจากนั้นก็กลับเนื้อกลับตัวนะครับแล้วก็ออกมาบวชนะครับซึ่งก็ตามประวัติตท่านผู้ชมเคยติดตามเรื่องราวของเสือเหล่านี้ก็คงได้ยินเรื่องราวของท่านบ้างนะครับหลังจากนั้นนะครับดินแดนชุมเสือร้ายทางภาคกลางบริเวณแม่น้ําเจ้าพระยาตอนล่างเนี่ยก็ลดความรุนแรงลงครับเพราะเนื่องจากว่าเสือชื่อดังต่างๆนะครับก็ถูกกําจัดสิ้นซากหมดแล้ว และหลังจากนั้นนะครับก็มาถึงช่วงเวลาที่เจ็บปวดและเป็นช่วงเวลาที่สําคัญในชีวิตของขุนพันธรักร์ราชเดชอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือเป็นช่วงเวลาที่ท่านเนี่ยถูกย้ายเข้ากรมครับท่านถูกย้ายกลับไปอยู่อยุธยานะครับและกรมตํารวจเนี่ยก็ยกเลิกหน่วยเฉพาะกิจกองปราบปรามเสือร้ายภาคกลางลงครับอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผู้ใหญ่ในสมัยนั้นเนี่ยเขาเขาคิดอย่างไรนะครับซึ่งหลายท่านก็มองว่าเออหรือว่าผู้ใหญ่ในยุคน,นั้นอาจจะมองว่า ขุนพันธ์นั้นมีสายสัมพันธ์กับคนร้ายที่เกินพอดีไปหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านบอบช้ำที่สุดแล้วก็รู้สึกเสียใจที่สุดนะครับที่ถูกย้ายเข้ากรมไปแล้วก็ไม่ได้ปราบปรามผู้ร้ายอีกเลยนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็รวบรวมกําลังใจนะครับไม่ได้ท้อแท้สิ้นหวังอะไรท่านก็ยังรับราชการต่อแล้วก็ได้มีโอกาสไปปราบเสือที่กําแพงเพชรอีกนะครับ และท่านก็กลับมาอยู่ที่เมืองพัทลุงอีกครั้งหนึ่งในปี2491นะครับในช่วงปลายอายุราชการของท่าน และในปี2494นะครับท่านก็มาเป็นผู้บับับการเมืองนครศรีธรรมราชนะครับก็กลับมาที่บ้านเกิดของท่านแล้วก็ท่านก็มาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นำพาความสงบสุขนะครับความร่มเย็นเป็นสุขให้กับเมืองนครน,นะครับจนสุดท้ายเนี่ยท่านก็กเกษียณอายุราชการในปี2507และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของขุนพันธรักษ์ราชเดชนะครับ มือปราบจอมขมังเวทหรือว่าขุนพันธ์ดาบแดงของพวกเรานะครับท่านผู้ชมนะฮะฟังเรื่องราวนี้ให้ดีนะครับนอกจากเรื่องราวของคาถาอาคมจอมขมังเวทอะไรต่างๆแล้วนะครับเรื่องราวเหล่านี้มีสีสันมากนะครับในชีวรประวัติของท่านขุนพันธ์แต่จริงแล้วถ้าเราจับแก่นแท้ของเรื่องราวประวัติชีวิตของขุนพันธ์ให้ดีนะครับนอกจากเรื่องราวเหล่านี้แล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องราวของความซื่อสัตย์สุจริตนะครับในชีวิตราชการของท่านนะครับหลายคนนะครับพูดถึงขนาดนี้เลยว่า ท่านเป็นในพลที่อาจจะมีเงินน้อยที่สุดนะครับกเบ็เปรียบเปรยกันขนาดนั้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็อาจจะใช่ก็ได้นะครับเพราะว่าท่านขุนพันธ์นั้นก็มีชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายนะครับอยู่ในบ้านหลังที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับที่นครศรีธรรมราชและท่านก็มีชีวิตที่สมถะเรียบง่ายนะครับก็เป็นแบบอย่างให้กับข้าราชการตํารวจนะครับหรือว่าข้าราชการทุกท่านเลยนะครับในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะครับการปฏิบัติหน้าที่อย่างมุ่งมั่นตั้งใจนะครับรวมถึงเรื่องราวการขึ้นสู่จุดที่รุ่งเรืองสุดขีดของอาชีพนะครับหรือว่าช่วงที่บอบช้ำที่สุดของท่านนะครับท่่่านนก็ไไมมเเคคยยอแท้้สิ ก็ลุกขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มภาคภูมิจนถึงวันเกษียณอายุราชการนะครับและนั่นก็คือเกียรติภูมินะครับเกียรติยศของบุคคลที่มีชื่อว่าขุนพันธรักษ์ราชเดชครับและทั้งหมดนี้ก็คือหนุ่มคงกระพันธอฟฟิเชียลนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวในช่องของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้กับหนุ่มคงกพันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพันออฟฟิเชียลนะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกําลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ